ข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ผม ขอโทษแฟนเพลงทุกคนนะครับ ขอโทษต้นสังกัดนะครับ ขอโทษครอบครัวนะครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกนะครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นผมขอน้อมรับ ความผิดทั้งหมดนะครับ ไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ สถานะที่เกิดขึ้น สถานะของผมกับครอบครัวตอนนี้คือที่ผ่านมาผมแยกบ้านมาแล้ว2 ปีนะครับ ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพี่จูนมา2 ปีแล้วนะครับ ได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านคุณแม่นะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องหย่ามาโดยตลอดนะครับ ล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้วก็เพิ่งได้คุยเรื่องหย่ากัน ว่าตกลงว่าภายในสิ้นเดือนนี้ จะพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้จบนะครับ แล้วก็ ส่วนกระแสที่2คือกระแสของการที่ ผมสร้างภาพ ผมไม่ดูแลลูก ผมเอาเงินไปเปย์ผู้หญิงนะครับ ตั้งแต่ผมแยกบ้านออกมา2 ปี ที่ผ่านมา เงินทุกบาททุกสตางค์จากการเล่นคอนเสิร์ต เงินทุกบาททุกสตางค์จาก งานทั้งหมดที่เห็นในวงการบันเทิง เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยผ่านมือผมนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่แกรมมี่จ่ายเนี่ย จะจ่ายสู่พี่จูนนะครับ จ่ายเข้าบ้าน ซึ่งผมจะไม่ได้จับเงินนั้นแม้แต่บาทเดียว 100% ของรายได้ทั้งหมด ส่วนเรื่องลูกที่ผมไม่มีเวลาไปดูแล ผมอยากอธิบายว่า ด้วยคิวงานที่เยอะเนี่ย จริงๆแล้วทุกวันที่เป็นคิวงานวันที่ว่างของผม ผมจะเอาเวลาไปดูแลลูกตลอด ถ้าใครตาม Facebook ส่วนตัวของผม จะเห็นว่าทุกวันที่เป็นวันว่าง ผมแทบจะอยู่กับลูก ตลอดนะครับและไม่ว่าสถานการณ์จากนี้ผม จะเกิดอะไรขึ้น ผมก็ยังจะดูแลน้องมินต่อไปอย่างดีที่สุดนะครับ